เอา ถ่ายส่งที่ไหน
ฮะ จะไม่เพื่อจะไปดังใน YouTube
เนี่ย
ไปดังต่างประเทศเขาไม่เห็นคนตัดไม้ไผ่
เอ้าถ้าอยากดังคือต้องกลิ้งลงน้ำเลย
มันจริงเหรอ โอ้นึกว่าลุงหายไปไหนแท้แอบทำงานในร่มเหนื่อยเหมือนเดิม ทำอะไรลุงทำกั้นห้องเหรอ
เหนื่อยกว่าเดิมเลยอะ ทำที่เก็บเสียงเครื่องรีดน้ำไม่ผ่าน
อ๋อ แต่หนูว่ามันน่าจะไม่ร้อนนะลุงที่นู่นมันตากแดดน่ะ
เรื่องมากชิบหายเลย อะไรวะว่าจะมาเอาหน่อไม้สักหน่อยโหเอาหัวไม่ตีน
เฮ้ยอันนี้มัน ลุงเอาน้ำรดให้มันหน่อย
แล้วหน่อไม้ไปไหนหมดเลยกอไผ่อยู่กอเดียวเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ใช่หน้าฝนไงน้ำมันไม่มี ไม่ใช่มันมีตรงนู้นน่ะเยอะแยะมันโค่นไปแล้ว
เออคนหมดแล้ว
ไอ้ทางจริงแถบทางนี้ก็มีเขาก็จกไปแล้วเหมือนกัน
ฮะ เอ๊ะปั้นคนเต็งมุ้ย
มึงต้องไปฝึกภาษาแล้วนะมึงไม่ควรมีภาษาเดียวมึงควรมีภาษาเขมรภาษาหนึ่ง
น้องถามว่ามีไหมไม่มีหน่อไม้ ไม่ได้พูดพื้นหรอกนะ ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่มี มันไม่มีจริงๆเลย เราจะตัด ทำไม
มันจะโค่นใส่มือ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Phonsawan เข้าสวนมาตัดกอไผ่นะคะ ไปสำหรับทำประตูรั้วแล้วก็จะเอาไปซ่อมแซมรั้วนะคะ สไตล์ของ Phonsawan นะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดต มาเป็นคลิปบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าวิธีการซ่อมรั้วทำรั้วนะคะ ของ Phonsawan นะคะ ออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เมื่อกี้ก็มีคุณลุงนะคะ คุณลุงเป็นชาวสุรินทร์นะคะ แวะเข้ามาคุยกับเรานะคะ พอดีลุงแกหิวหน่อไม้นะคะ แกอยากจะมาหาหน่อไม้ไปทานนะคะ ก็เลยบอกกับแกว่าไม่มีหรอกนะ มัน เป็นแบบฝนมันไม่ได้ตกแล้วนะคะ หน่อมันจะไม่ออกนะคะ แต่ถ้ามี จะให้มีหน่อก็คือว่าต้องรดน้ำ บอกกับลุงแกไปแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็จะมีหน่ออยู่ ไผ่ชนิดนี้มันไม่ออกฝน ไม่ออกหน่อนะคะ ช่วง แบบว่าที่เราไม่ได้รดน้ำมันจะไม่ออกเลย ไม่เหมือนกับพวกไผ่ลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุงนะคะ มันจะมีหน่อเกิดให้บ้าง แต่ว่าถ้าเป็นไผ่ชนิดนี้ก็คือหน่อจะไม่เกิดเลยนะคะ ก็ต้นไผ่ชนิดนี้นะคะ ซื้อมาจากงานเกษตรนะคะ ต้นละ 400 บาท ตอนที่ซื้อนะคะ เขาบอกว่าต้นจะใหญ่แบบ ว่าลำมันจะใหญ่แบบเท่าเสาบ้านเลย เอามาปลูกใช้แทนเสาบ้านได้ สามารถเอามาปลูกกระท่อมได้สบายเลย แต่พอเอามาปลูกจริงๆแล้วนะคะ ปรากฏว่า <laughs> เนี่ยค่ะ ต้นแค่ที่เห็นเนี่ยค่ะ ต้นไม่ถึงแขนด้วยซ้ำนะคะ ไผ่กิมลำของไผ่กิมซุงอะยังใหญ่กว่าและอ้วนกว่าเลยนะคะ แล้วก็แถมไผ่ชนิดนี้นะ มันจะเป็นแบบมีรูตรงกลางด้วย ส่วนไผ่กิมซุงมันจะค่อนข้างตันนะคะ ไม่มีรูตรงกลาง ก็สรุปว่าไผ่กิมซุงรู้สึกว่าจะดีกว่าไผ่ตัวนี้นะคะ แต่ว่าข้อดีของไผ่ตัวนี้ก็คือมัน จะไม่ได้แบบ งอไม่ได้คดเหมือนไผ่กิมซุงนะคะ แล้วก็จะไม่ได้แขนงเยอะเหมือนจะไผ่กิมซุง คือว่าเจ้าไผ่ชนิดนี้มันจะค่อนข้างลำจะตรงกว่านะคะ แล้วก็จะตัดง่ายกว่าด้วย เพราะว่า มันเป็นโปร่งข้างในนะคะ ถ้าเราจะตัดไผ่ไปใช้ให้ทนนะคะ เราก็จะต้องเลือกลำที่มันแก่จัดนะคะ ก็จะเลือกลำที่มันจะเป็นเนื้อเป็นผิวเนื้อไม้นะคะ ออกสีเหลืองนิดๆ ส่วนอันที่ยังขึ้นนวลอยู่อันนั้นก็ยังไม่แก่นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ นี่เราก็จะเก็บเอาตัวแขนงไปด้วยนะคะ สำหรับเอาไปเสียบๆไว้ให้ เวลาพวกผักเลื้อยนะคะ มันจะชอบต้นเล็กๆนะคะ เอาไปใส่ๆไว้นะคะ ให้มันเลื้อย อันนี้ก็เสียดายใบไผ่มากๆเลย อาจจะ มาหอบเอาไปทำ ปุ๋ยในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปลงไป ก็คือพยายามจะใช้ประโยชน์ให้หมด อันนี้ก็คือวิวนาข้างๆ ให้น้องไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ไผ่นี้นะคะ ส่วนตัวคิดว่าเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้เยอะและหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเอามาซ่อมแซมรั้วได้ ทำค้างผักได้ ทำบ้านผักได้ แล้วก็เอามาสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ สำหรับถ้าเป็นแบบคนเก่งๆที่มีฝีมือนี่เอามาทำเป็นแคร่นอนอะไรได้สบายเลย ทีนี้ก็ต้องเลือกชนิดของพันธุ์กอไผ่ให้เหมาะสมนะคะ ให้ปลูกที่แบบมันออกลำตรงๆแขนงไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็จะไม่เหนื่อยนะคะ ก็ แต่ถ้าสำหรับปลูกใครที่จะปลูกขายหน่อหรือว่าอะไรเนี่ยนะคะ ก็ ให้ปลูกแค่ไม่เยอะนะคะ แค่สัก 2-3 กอก็พอ เพราะว่า มันพูดยากอะค่ะ ตอนที่แบบ ขายนะคะ เวลาแบบที่เราไม่มีเงินเลยจริงๆอะ บางทีมันก็ช่วยชีวิตเราไว้นะ มันมีคนสั่ง 10 โล 20 โลเงี้ย เราไปส่งแล้วก็ได้เงินพอใช้เลยสำหรับในวันนั้น แต่เวลามันล้นตลาดขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เวลามันล้นตลาดขึ้นมาก็คือแม้แต่เอาไปให้เขาฟรีอะ แจกเขาฟรีเขายังไม่เอาเลย แล้วเวลาเราไปทำเป็นหน่อไม้ดอง ก็ปรากฏว่าใครๆก็มีแบบหน่อไม้ดองขวดๆเนี่ย เหมือนอย่างว่ามันล้นตลาดเหมือนกันเนี่ย เอามาแจกกัน บางทีเราก็จะเอาไปให้เขา เขาก็ถือมาให้เราซะก่อนก็มีนะคะ คราวนี้ถ้าจะปลูกก็คือปลูกแค่พอแรงค่ะ ปลูกสำหรับเอาไว้ใช้งานว่าใครจะใช้ประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะคะ ถ้าปลูกเยอะเกินไปก็จะต้องมานั่งฟันเจ้าต้นนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่คอยฟันตะล่อมตะล่อม ต้นไผ่ไว้นะคะ มันจะแตกแขนงอันนี้มันจะเยอะแล้วมันก็จะขยายพันธุ์ออกไปเยอะนะคะ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะ แนะนำว่าปลูกไว้แค่กอเดียวก็พอเลย แล้วก็อย่าปลูกใกล้นานะคะ เดี๋ยวมันจะขยายออกไปแล้วก็ไป ง้นส่วนในนานะคะ อันนี้เราก็คือแบบคอยฟันไว้ตลอดเวลาเลย ไม่ให้มันออกไปรบกวนคนอื่นเขานะคะ ให้มันเหลือแต่อันน้อยๆนะคะ ส่วนนาอีกแถบหนึ่งนะคะ เราได้ใช้แบบแมคโครนะคะจกเอากอไผ่ออกหมดเลยตรงนั้นนะคะ เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยค่ะ ปลูกไว้ประมาณ 7-8 กอได้นะคะ คือมันฟันไม่ไหวแล้วก็ลงไป แบบยังไงอะเอนลงไปเป็น ขวางในนาเขานะคะ เวลาเขาจะเดินแบบใส่ปุ๋ยหรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเอาแมคโครจกออก ส่วนอันนี้นะคะ เป็นกอน้อยที่เราพยายามตะล่อมแล้วก็เหลือเอาไว้ใช้งานนะคะ เพียงกอเดียว ก็คิดจะปลูกอีกเหมือนกันนะคะ อาจจะเลือกเป็นไม้ลวกนะคะสำหรับไว้ทำค้างผัก ก็อาจจะปลูกเข้ามาแบบลึกๆหน่อยนะคะ ไม่ให้ไปริมนาแบบนี้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะไปรบกวนเขาเวลาแบบเดินใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆแบบจะปลูกนะคะ ก็อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างด้วยนะคะ ว่าอย่าไปปลูกชิดนาอย่างนี้นะคะ ให้ปลูกถัดเข้ามาข้างในหน่อยนะคะ เพราะมันช่วงหน้าฝนมันจะขยายแบบแตกแขนงกิ่งก้านสาขาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบหน้าแล้งหน้าอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาค่ะ และถ้าเรามีเวลาหน่อยนะคะ เราก็พยายามแบบ แต่งกิ่งกอไผ่ให้ไม่มีแขนงไม่มีอะไรออกมานะคะ มันก็จะโล่งๆตัดง่ายอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัดเอาแต่ลำนะคะ ไม่ได้ฟันแขนงไม่ได้ฟันกิ่งข้างๆออกนะคะ เวลาเรามาเอาแล้วมันก็จะค่อนข้างลำบากค่อนข้างที่จะรกนะคะ แต่บางคนที่เขาไม่มีเวลานะคะ เคยเห็นบางบ้านนะคือแบบแขนงระยงระยางแบบหน้าทิ่มหูทิ่มตามากเลยเสียวนะคะ อันนี้ก็คือพยายามสับออกให้มันโล่งนะเดี๋ยวเวลาเราวันหลังเรากลับมา อีกเนี่ยมันก็จะได้แบบตัดง่ายนะคะ เพราะเดี๋ยวมันก็แตกออกมาอีก ไอ้กอไผ่นี่เป็นพืชที่แบบมันแบบ ขยายกิ่งก้านสาขาแบบรวดเร็วมากเลย คือมันยิ่งตัดแล้วมันก็จะมีแขนงต่อน้อยออกมาจากข้อของมันอีกทีเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นเจ้าโพนี่ไหมคะ เจ้าโพนี่นี่อยู่เจ้าของเก่าอ่ะอยู่นาฟากนู้น แล้วก็เมื่อก่อนนี้มันจะมีกอไผ่ตรงคันนาที่เล่าให้ฟังว่า 7-8 ต้นที่จกเอาออกแล้วนะคะ เจ้าโพนี่ก็คือแบบชอบนวลจันทร์เห็นนวลจันทร์แล้วก็ชอบนะคะ จะมาหานวลจันทร์ที่ตรงกอไผ่เหล่านั้นอะ ทุกวันเลยนะคะ มันจะจำเวลาที่เราไปฟันไผ่ได้ ในแบบ5 โมงเย็นอะไรเงี้ยมันจะมารอนวลจันทร์ที่กอไผ่ เสร็จแล้วก็ มันก็จีบกันแล้วมันก็ไปที่บ้านนะคะ มันไปที่บ้านเสร็จแล้ว สงสารมันมันผอมนะ เอาข้าวให้มันกิน จากนั้นมันก็ไม่กลับจากบ้านเจ้านายมันอีกเลย แต่ถ้าเกิดเข้าสวนอย่างเงี้ยเขาจะเดินไปเที่ยวบ้านเจ้านายเก่าเขา ฝั่งกันนู้นทุกรอบเลย เดินไปเที่ยวบ้านเจ้านายเก่าแล้วก็จะเดินกลับมาหาเราอย่างเดิมนะคะ แบบนี้ เนี่ยมันจะมองบ้านเจ้านายเก่าของมัน นวลจันทร์กับโพนี่ก็เรียกได้ว่าพบรักในกอไผ่ อันนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ ลากกลับบ้าน จริงๆถ้ามันใช้เชือกมัดอีกทีมันจะไม่หล่นเรี่ยราดนะคะ นี้แบบความสะเพร่าแล้วก็ขี้เกียจนะคะ เรี่ยราด <laughs> เรี่ยราดไปเลย ต้องคอยระวังว่ามันจะแบบหล่นไปไหมนะคะ ถ้าใช้เชือกมัดมันก็จะไม่หล่น มันก็จะเข็นง่ายกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เราก็นี่ขี้เกียจคอยระวังไปด้วย คอยเข็นไปด้วยนะคะ นวลจันทร์ก็ตาม โอ้ กว่าจะถึงบ้านได้นี่ก็เรียกว่าไกลอยู่เหมือนกัน โอเคค่ะ ถึงบ้านยังปลอดภัยแล้ว เนี่ยเราก็เปลี่ยนโซ่ให้บราวนี่กับทองดีนะคะ ใส่ง่ายเห็นไหมโซ่ ถอดจากตัวนู้นแล้วก็มาใส่ตัวนี้ เลี้ยงง่ายค่ะ ถึงจะซนแต่น้องก็เลี้ยงง่ายจริงๆก็ตั้งใจจะปิดคลิปแบบพานวลจันทร์เข้าบ้านนะคะ แล้วก็ล็อกรั้ว แต่ภาพที่เห็นมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้เลย ก็คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ จะเป็นคลิปรีโนเวทรั้วของเรานะคะ